สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลยครับ สวัสดียังวันวันนี้นะครับ มาลุยกันต่อนะครับพระผงหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทนะครับ รุ่นนี้นะครับนะเป็นที่ระลึกนะฮะนะฮะฉลองบูรณะนะครับอ่าบูรณะรูปเหมือนหลวงปู่นะครับที่ธรรมอุทยานนะครับนะฮะจะอ่าทางวัดจะทำเป็นองค์สีทองทั้งองค์นะครับ จะเป็นหลวงปู่สีทองทั้งองค์เลยนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับก็ได้ความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลานะครับ ได้เขียนยันอักขระให้นะครับและรุ่นนี้นะครับลองเลือกชมดูที่พี่นะกำลังร้อนแรงณเวลานี้เลยพี่ชายหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาลุยรายการแรกกันเลยนะครับนะ นี่ฮะ รายการแรกครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดมารายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันผงพุทธคุณครับนะครับ รุ่นนี้ถือว่าเป็นผงน้ำมันผงพุทธคุณที่คมมากนะนี่ฮะ ดูแค่ชัดนะพี่นะผมไม่ได้ลงกล้องให้นะพี่นี่ นี่ฮะพี่ดูความชัดของผงพุทธคุณรุ่นนี้นะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับ เป็นงานพุทธศิลป์อยู่แล้วพี่นะครับนะรุ่นนี้นะถือว่าได้รับความนิยมเลยนะครับนะไม่แปลกใจเลยพี่มาตอนนี้ร้อนแรงนะครับตะกรุดทองคำนี่นะฮะสี่ห้าพันนะครับไม่อยู่พี่นะแต่น้องเปิดเพียงแค่สองพันเองนะครับนี่ฮะรายการนี้ครับรายการที่หนึ่งเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เอ้ยหนึ่งศูนย์สี่ครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับรุ่นนี้ราคาจองน้องขอแจ้งก่อนนะครับรุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับน้องเปิดที่สองร้อยยี่สิบนี่ไม่ได้ไม่ได้กำไรนะครับนะครับถึงรุ่นนี้ไม่สามารถจับคู่ลดมาได้อีกนะพี่นะพรุ่งนี้ราคาตึงนิดหนึ่งนะครับของธรรมอุทยานเลยพี่ชายนะครับ นะครับถามว่าทำไมถึงเปิดถูกได้ขนาดนี้น้องเอาไปถั่วๆพี่นะครับเอาไปถั่วๆนะเอาไปถั่วๆแต่เนื้อบนนะครับรายการนี้เปิดมาพี่รายการที่สองครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำตาลผงพุทธคุณครับเนื้อน้ำตาลผงพุทธคุณพี่เลข code number นะครับองค์นี้หมายเลขหนึ่งศูนย์หกหกครับองค์นี้สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สองนะครับ มาลุ้นกันต่อนะครับรายการที่สามครับพี่ชายนะครับ รายการที่สามครับ รายการที่สามเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเสือฟ้าว่านมหามงคลนะครับลงน้ำทองครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ครับรายการที่สามเลขค้นเบอร์หนึ่งเจ็ดสี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับรายการที่สาม สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามนะครับต่อมาครับรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดำกากยายักษ์ฮะ นี่ฮะ เนื้อดำกากยายักษ์นะครับนี่สวยๆเลย เลข code number นะครับหมายเลขสามสี่แปดครับ สามสี่แปดครับพี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับ รายการที่ห้านะครับรายการนี้นะครับ นี่ น้ำตาลมหานิยมนะครับลงน้ำหน้าทองฮะ ลงน้ำหน้าทองลงน้ำทองฮะเลขคนเบอร์สามสิบสี่ครับองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับ รายการที่หกครับรายการนี้ดำกากยายักษ์ครับลงน้ำทองดำกากยายักษ์ลงน้ำทองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าครับรายการที่หกครับสองร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันพุทธคุณนะครับเนื้อผงน้ำมันพุทธคุณนะพี่นะโอ้ยสวยจริง โอ้ยหนูหนูนะตรงขาวนะ เลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้านะครับเลขค้นเบอร์สี่เจ็ดเก้าครับสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่แปดครับ รายการที่แปดครับรายการนี้เป็นเนื้อชมพูผงพายผงพุทธคุณครับเนื้อชมพูผงพายผงพุทธคุณพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สองหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สิบรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้าครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อฟ้ามหาบารมีโรยผงพุทธคุณโรยพลอยเสกโรยแบงค์เสกครับ รายการที่เก้านะครับ เลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่เจ็ดเอ้ยหนึ่งสี่สามครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งสี่สามครับรายการที่เก้าครับ นี่ฮะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบครับ รายการที่สิบครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับผงพุทธคุณนะครับรายการที่สิบนะครับเนื้อผงพุทธน้ำมันผงพุทธคุณนะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าแปดครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าแปดครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับคมกิฟพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทครับคมกิฟฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบเอ็ดครับ รายการที่สิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อผงน้ำมันผงพุทธคุณเหมือนกันครับพี่ชายนะครับรายการนี้ นะครับ เลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ รายการนี้นะครับนะจมูกจมูกยุบนิดหนึ่งนะ ผมจุนยุบหนึ่งผมขอสองร้อยขาดทุนให้นะครับสองร้อยขาดทุนให้พี่ชายนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่ สิบสองฮะรายการที่สิบสองครับรายการนี้เนื้อเขียวโภคทรัพย์นะฮะผงพุทธคุณเนื้อเขียวโภคทรัพย์ผงพุทธคุณครับ นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งศูนย์สามสี่ หนึ่งศูนย์สามสี่ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทพอครับรายการที่สิบสอง ต่อมาครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามครับรายการนี้นะรายการเดียวกันครับพี่ชายรายการนี้เลขค้นเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับหนึ่งหนึ่งแปดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่เปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมนะฮะผงพุทธคุณครับเนื้อน้ำตาลมหานิยมผงพุทธคุณครับพี่รายการนี้รายการที่สิบสี่ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์เก้าสองสี่ครับเก้าสองสี่ครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับที่สองร้อยยี่สิบบาทราคาเดิมพี่รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้ารายการนี้นะครับเป็นเนื้อผง ชมพูผงพลายนะฮะโรยผงตะไบทองรวมพุทธคุณแบงค์เสกครับรายการนี้ขอที่สองร้อยยี่สิบบาทครับรายการที่สิบห้าเลขค้นเบอร์หกสิบสามรวมกันได้เก้าครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบหกเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวโภคทรัพย์รวมพุทธคุณนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าครับหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าพี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทนะครับรายการที่สิบหกครับ ต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้ฮะ เป็นเนื้อน้ำตาลมหานิยมผงพุทธคุณครับเนื้อน้ำตาลมหานิยมผงพุทธคุณครับรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สองเก้าแปดครับรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดครับ รายการที่สิบแปดครับรายการนี้น้ำตาลมหานิยมผงพุทธคุณครับน้ำตาลมหานิยมผงพุทธคุณครับเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่เลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าสี่รายการนี้สองร้อยบาทนะสองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมาพี่รายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้าเปิดขึ้นมาครับพี่รายการนี้เป็นเนื้อจะพูผงพลายผงพุทธคุณครับเลขโค้ดเบอร์นี้ครับหมายเลขนะฮะ ห้าเก้าแปด ห้าเก้าแปดพี่ชายสองร้อยยี่สิบบาทครับรายการที่สิบเก้าต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับ รายการที่ยี่สิบเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เนื้อผงน้ำมันโรยผงตะไบนะครับพุทธคุณพี่เลข code number นะครับหมายเลขห้าศูนย์เลข code number หมายเลขห้าศูนย์พี่รายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทครับรายการนี้นะฮะ อี พี นี้ครับ อี พี ที่สี่ก็มีแบ่งปันพี่พายประมาณพี่ๆประมาณนี้นะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ